สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูหลวงพ่อกวยปี64นะครับผมเนี่ย ว่ามีจุดไหนบ้าง พระแท้จะดูง่ายครับผม องค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่หมุนครับผมปิดตาหลวงปู่หมุนปี43นี่ก็จะเป็นหลวงปู่หมุนเหมือนกันครับผม หลวงปู่หมุนปลุกเสกเป็นรูปหลวงพ่อกวย ปี43กันครับผม ข้างบนก็จะเป็นหลวงปู่ทวดอาจารย์นองครับผม นี่ก็หลวงปู่ทวดนี่ก็กะลาตาเดียวหลวงปู่แพ้วครับ เดี๋ยวเรามาดูหลวงพ่อกวยก่อนครับผม พระแท้ก็จะดูง่ายครับ มีรอยปั๊ม ยัน จากวัดเลยครับผม มองผิวเผินเราก็จะไม่เห็น นะครับผมเราก็ต้องตะแคงเอียงซ้ายเอียงขวาดูครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นรอย ตามนี้นะครับตามรอยนี้เลย เป็นรอยกลมๆรอยปั๊มยัน ทีนี้เราก็จะมาส่ององค์พระดูว่า องค์พระ ที่วัดอ่ะ มันจะเป็น ภาพแบบนี้เลยนะเดี๋ยวส่องให้ดู นี่ครับผม มันจะเห็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดสีจุดสีครับผม ถ้ามองตาเปล่าก็จะไม่เห็นนะครับ ถ้าออกจากวัดก็จะแบบนี้เลยครับผม มีเต็มองค์พระเลยครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ยัน ทองแดงครับผม ที่ปั๊ม ปี64เรามาส่องกันดูครับ ยันจะคมชัด สวยเลยครับ วัดโคสิตาราม 2564ครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บมากเลยครับผม หลวงพ่อกวยปี64เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับผมมีแต่รูปภาพท่านนี่ก็สุดยอดแล้ว ความเข้มขลัง องค์นี้ผมได้มาจากวัดเพราะว่าผมไปขอหลวงพ่อกวย ยกมือไหว้ ขอได้ทั้ง3ครั้งนะครับ ครั้งแรกนี้ ขอให้ได้พระมาห้อยคอ ผมอาราธนา ผมก็ได้มาสมดังใจเลยครับผม รอบสอง ก็ขอท่านอีก ก็ได้อีก รอบล่าสุด ขอให้ถูกหวย ผมก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง ผมจนขับรถไปหาหลวงพ่อ ไปไหว้หลวงพ่อที่วัด ก็เลยได้เช่า ภาพนี้มาครับผมปี64ผมเช่ามา10 บาน แล้วก็บานใหญ่อีก5 บานครับผม ไม่เหลือสักบาน เพื่อนเช่าไปหมด เหลือแค่บานเดียวครับ พระแท้ดูง่ายสวย ถ้าใคร อยากจะขอพรหลวงพ่อกวยก็ต้องจุดธูป9 ดอก ก็ขอตามที่เราอยากได้ ขอเสียงดังๆนะครับ ท่านจะให้พรทันที ผมรับมาแล้ว3 ครั้ง ขอบคุณครับผม